เจ้าเขาเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆก็ต้องเต็มใจแต่งงานหลายปีว่ามีอะไรคนในบ้านรักใครฟ้าไม่เรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเดานาให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยเอาใครทุกลุกขึ้นมากวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน คนมามวนส่งเสียงแม่ ใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยเร็ว เอาก็เพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าอย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะอยากรักโอ้หัวยุ่งตลอดเวลาเพียงแต่ออกมาผ่อนคลายผ่อนคลาย ไม่ลายไม่ตายแน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเม็ดจางไปออกอากาศสุขเออนำกันมาเดินมา มัว เจ้าของผู้ว่าผู้สาวเจ้า โยกโยกโยกที่นั่นคนสวย สอนเอวคุณแม่ได้ว่า สุดยอดเลยค่ะ ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แค่เร็วทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าอย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะอยากเอาครอบครัวยุ่งตลอดเวลาเพียงแต่ออกมาผ่อนคลายผ่อนคลาย ตายไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเม็ดจางไปออกอากาศต้องบอกเธอนำกันมาเด้อมา ต้องบอกเธอนำกันมาเด้อมา
ท่านใจเจ้าท่านผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่า ผู้ลีลา บ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกว่าอีกคนอาวงสาวน้อยได้แข่งขัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะ ยังเป็นหนึ่ง บ่มีสอง ลายสมใจเป็นฟ้า บ่ตำอาย ดอกเด้อ ดัน
ขอถวายสร้อยจูพระเจ้าค่ะ
คืออยู่คืออยู่
กินน้ำแน่ น่าอยาก สร้อยจู ว่าเรากระดำไล่ออกเรื่องอะไร
เราเอ๋ย
เพคะ
หอดแล้วนี่เราหอดมือนัดมือหมายมือเขาสิได้จัดพิธีในคุ้มพ่อเป็นลูกสาวของเขาดีเรามีความปลาบปลื้มปิติยินดีบ่ล่ะ
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันก็ปราบปลื้มยินดีละน้องหัวใจของหม่อมฉันนี่พองโตเหมือนสิบสี่อีกครั้งเลยค่ะพระองค์เอามาแต่งงานกันเราพี่สอง เสด็จแม่
ขอลองเถอะขอลองเถอะ
เสด็จแม่ เสด็จแม่พี่คะ ขา นี่เป็นของ มันเป็นของลูกได้ไหมคะ
มัน ครับ
โอ้ย แม่ลืมตัวไปนิดนึงนะคะคุณลูกค่ะ เพคะเสด็จวามันงานเจ้าของไม่รู้
ลูกสาวของพ่อเอ๋ยหอดมือเดี๋ยวนี้ลูกหลานพากันดีอกดีใจในบ่ได้นี้
พระธิดาทุกทุกพระองค์ต่างกันดีอกดีใจพระเจ้าค่ะ
แม่นไหมคะ สงสัยลูกเขาจะดีใจจนพูดว่าออกเป็นค่ะพระองค์
เบิ่งสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
คุณมุ่งเลย
พระเจ้าค่ะ
ที่พ่อนาทีของน้องฟ้าเต่ามองว่ามุ่งดันองค์ชายเขาว่ากันหมดหรือยังล่ะ
เออตอนนี้องค์ชายจากต่างบ้านต่างเมียงน่ะแล้วมาแชร์เอเล่อยู่ในกองพระราชกระโหลกหลวงของเขาแล้ว ตอนนี้น่ะองค์ชายสแจกกาแฟบนสองลูกอยู่น้ำแล้ว ไม่กินไรเนี่ย กินแยกเปียง
โอ้เอาล่ะหากพร้อมแล้วเชิญกับคุณพ่อพระลูกได้เลย
ตัดใส่อีกแล้ว เฮ้ย ขอเชิญชวนองค์ชายเข้าเฝ้าเสด็จพ่อณเพลานี้เป็นใต้โกน นี่ยังใต้คน อ้นไป โอ้ย
แก้ว
โอ้โห
เอา ถอยกันลูกหลานถอยก่อนเด้อ พากันถอยกันเลยถอยก่อนถอยก่อน
น้อง
ถอยก่อนลูกหลานถอยก่อน
ๆ
เจ้าชายจากต่างเมือง
มาทันทีมาทันที
ทุกก็ส่งในงานเชิญชวนมาเป็นข่าวพนอ
มาอยู่ให้มันเรียบ
ก็ดีอกดีใจได้ชื่นชมและได้ยุ่นโส
ถอยก่อนลูกถอยก่อน
ไป
พระธิดาทั้งเสียง
ตีนของไปรับเกียบตีนตีนไปรับเกียบ นั่งลงนั่งลงนั่งลง อันนี้จะให้ใครดูนี่
เอาไปวัน นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนเร็ว
เอาเจ้าของให้มันหลอดกันเนาะ
พระธิดา
จะบอกไปบวชผู้ชาย
มณีวันสันทนา ต่างก็ชุ่มชื่นใน ส่วนของเจ้าชายจากต่างเมือง
โอ้โห ต่อหน้าพระราชบัลลังก์ถอนต่อหน้าพระราชบัลลังก์ของเสด็จพ่อพวกเจ้าว่าให้เกียรติเสด็จพ่อเป็นแต่เดียวสิมาเดาหน้ากันแง่แง่นี่จริง มึงบอกว่ารีดำเนินน้ำเบิดเอาโลด น้ำเดิน ขบวนแถวตรง ซ้ายหัน โอ้ย
กี่เพคะ
สีหักสะดึง
ของเราได้พี่
ทำความเคารพเสด็จพ่อ
ความสุขจะมีแก่หมู่เจ้า
นี่อดทนใส่บัวได้แล้วน่ะ
ฮะ ได้ละ จะเทิดแบบมาน้ำจิตเราเนี่ย
เก่งมากแนวใด
คุณมันเลย
พระเจ้าค่ะ
ว่าเป็นการเสียเวลากับสุทธิกันแล้วขอพ่อลูกสาวของพ่อได้เลย
นั่น อาถึงที่คุณเมือนเบิกคุณเมือนเบิกใส่ขึ้นนรก
ธรรมดาละขี้ขา
เออ เออ
เสียหักเดียว
โอ้ยเขาก็เจ๊กเสียงรอเนาะเขาจะเปิดงานเนาะ เออ
โอ้ย
ว่าใส่ตัวหัวปอดมันเริ่มไหม
สิหายหรือแม่มึงเอ้ย ข้าพเจ้า ได้รับฉันทานุมัติจากทางเสด็จพ่อสามน อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น
ฮะ
จะมีจนก็ต้องตายมาดี
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
นอนรัก
พอนาง
อ่า ทีเขาจะบ่ายได้แบบนี้
ขอถวายบังคม
มันคนละงาน
เอามันงานมรณภาพสิ
ตัวแมนโอ้ย
ไม่ต้องว่าชอบไหมเนาะเฮ้อ
เว้ย ตั้งใจตั้งใจ
มงคลงานมงคลนะ
สอบใช้งานเพลงเลยนะ
เออ ตามราชโองการของพ่อพญาสามน มือนี้เป็นวันทวนเกณฑ์พอดีเท่ากระบอกให้ต่ำห้ำกระบอกให้ซื้อวันนี้ไม่ใช่แนว
เอา
เออเอา พิธี ราชพิเศษสมรสพร้อมกับพิธีเลือกเนื้อคู่เป็นการสยุมพรข้างยิ่งใหญ่ของพระธิดาทั้งเจ็ดพระนางเมื่อนี้จะทำการเลือกคู่ตั้งแต่มื่อนี้เป็นไตโปรดต้นไป
มาริวันฉันจะหน้าลูกหลา
เพคะเสด็จแม่
ไปเลือกก่อนหมูได้ลูกหลาเด้อเบิ่งให้ดีเด้อ
เข้าไปเลือก
เมื่อพระธิดาทั้งเจ็ด
เจ้าชาย กันดีเด้อ มาคนนี้เลยของพระ
ได้มาอยู่กับเจ้าชายจากต่างเมือง
ศรีสุวรรณมาผู้เบาสาวน้อย
ต่างก็เป็นที่พออกพอใจ
ศรีสุวรรณกับจันสุดาเบิ่งดีๆได้ลูก
น้องเป็น
จะได้แล้วเพคะ
เป็นที่ชื่นชอบ
อ้าวผู้แรกก็เหมาะสมกันดีนะน้องเนาะ
มาหน้าก็เหมาะสมไหม
โอรสจากต่างเมืองเจ้าชายจากต่างเมือง
มาริวันก็เหมาะสมเพคะ
คู่นี้ก็เหมาะสมกันจริงๆนะความสุขที่หัวใจลูกๆเด้อ
ไปที่เจ็บพนักเจ้าถึงเวลาสิเดินตูพี่น้องเอ๋ยตูเอ๋ยลูกหลาเจ็บนักเจ้าอย่าอยู่ดน ใส่แต่เพิ่งว่าเห็นเจ้าตามโรคกระชุ่มเสือ
โอ้ ตกพระธิดา
พี่น้องเอ๋ย
จันสุดาก็เหมาะสม
เวลานี้
ความสุขที่หัวใจลูกๆเด้อ
อาฝืนใจลูกโบราณ
อะไรนี่ก็เหมาะสมไหมคะ
ความหมายซ่อนต้องห่วงไห
อ่ะ คู่นี้ก็เหมาะสมกันดี
ไว้
เฮียลูกลา
ในที่สุดลูกสาวเขาก็ได้คู่ครองกันหมดแล้วนะ
แม่แล้วเพคะพระองค์
ว้าวว้าวว้าว
และเอ อ้าว
อ่ะ
เสด็จพี่ไปคะ เผื่อโรจนาคงจะตัดสินใจบ่ถูกนะคะเพคะพระองค์
เนี่ยนะ
เอาพระธิดาผู้ว่าเลือกพระเจ้าค่ะ
เฮียลูกลา
โรจนา
เพคะเสด็จแม่
โรจนาลูกหลาน
เพคะเสด็จ
ของเอื่อยเขาดู มีคู่ข้องที่เหมาะสมกันหมดทุกคนแล้วและโรจนาคงจะเลือกบ่ถูกเป็นบ่ลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ยายสิโรจนาเลือกอยู่บ่เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่โรจนาวายืนอยู่นั่นน่าจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์จักคนเพคะเสด็จพ่อ
เอ้า หมายความว่าองค์ชายที่มาจากต่างมาต่างเมืองว่าถูกอกต่างๆหรือบ่ได้คนเดียวเลยที
บ่เลยเพคะเสด็จพ่อ
อีหยังวะ
โอ้ยเสด็จพ่อกระไรนอ
อันไหนมือเลิศ
มีตาหามีแววไหม
อันไหนล่ะ
เสด็จพ่อเบิ่งข้างได้สองบาทมันว่าเป็นผู้ชายเต็มร้อยเดี๋ยวนั่นน่ะ
พูดปาก มันผู้ชายแล้วมันไผ
กระเทยคักๆได้หนักหนักนั่นชุดน้ำเงินกระเทยยังเลยนั่นน่ะ
คุณเมินว่า
พระเจ้าค่ะ
เจ้านี่เบามัวเนาะ
อุ้ยสิมาม่วน
เจ้า ผู้จักว่าเป็นกระเทย
ว่าหัวใจจะได้กระเทยทั้งสารคามกับกระเทยไม่เลยมันจะเป็นสีลืมลืมหรอ
จะสังเกตอะไรหมอ
สังเกตว่ามันหนักขอดขอดเนี่ยมันอย่างใช่ไหมค่ะ
เดี๋ยวมองฉันจัดการเองดีค่ะ
ถามแต่มัน
พระองค์ นี่ พวกเจ้าทั้งสองคน แตกบ้านแตกเมืองมาบ้านเมืองของเรา
เออ
จุดประสงค์คืออหย่าง
ตอบ
ตอบมามาเดี๋ยวนี้เจ้าสองคนนั่นแหละ
ตอบ ตอบไปเดี๋ยวนี้ ทุ่มกระเทยหัวโผก
พบปากอีไรเท่า
เอา
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ พระเสด็จพ่อเสด็จแม่นี่ไม่มีมากของดิฉันบอกคำฉันมาเนี่ย
ไม่มานะคะเนี่ยเปิดไม่มานะคะเนี่ย
ไม่มานะคะเนี่ย
แล้วพวกเจ้ามาอีหยังกัน
เสด็จแม่เพคะ ตอนแรกเนี่ย ดิฉันไม่มูอยู่นี่แล้วมูละลอดฉันมา แล้วบอกมาไม่ตามมาเพื่อรอ มาบ้านแล้วกระเทยเท่ากับมี่อามาเท่ากับมี่ แบบนี้เสียใจ ที่ฉันแค่มาเที่ยวมาเช็คมากินมันจริง
เอาเราพ่อเข้าใจหมูเจ้าแล้วไปเล่นไม่อยู่มุมหมุนไป
เฮ้ยเสียบอกว่าจะเข้ามาแรงใหม่นะพี่คะ
เอา
เอาดีดี
แดนเซอร์สาวน้อยเขาบอกกับผมเทไป
เห็นว่าจะเจอสาวน้อย
ไป
เจ๊แต๋วกลับเรื่องกลับบ้านของเราสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดไป
ไปเป้าครับสุขุมวิทเป้าครับฟิลิปปินส์คุณสูไป
มากระเทา
มาเท่าพิษแมว